โอ้ย มาเก็บค่าไฟครับ
บ้านกูโดนตัดแล้ว
อุ้ย ผมมาเก็บค่าไฟครับ
ซอไม่ยอม
ฮะใครไม่อยู่
ซอ
ซออ๋อซอไม่อยู่ ก็เลียงนี่หว่า เฮ้ยไปก่อนเว้ย อืม เอ้าไม่ใช่มอไซค์กูดีวะตกลงซอไม่อยู่ใช่ไหม ซอไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือ คุณยังก็แหนมประยน
ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณคนสวยสองคนจะไปไหนกันครับ
สวัสดี
อืม
ฉันจะไปไหนนะมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
ผมมาเก็บค่าไฟฟ้าครับ
จะบ้าเหรอ นี่จะมาเก็บอะไรกับฉันฮะ นี่มันยุคไหนแล้วคุณ หน้าตาก็งั้นๆนะนะ ยังจะทำมาหากินแบบนี้อีก นี่ขอโทษ ถึงฉันจะสวย แต่ฉันก็ไม่ได้โง่เหมือนพวกผู้หญิงสวยๆบางคน ที่จะมาหลอกกันได้ง่ายๆเข้าใจไหม
นี่ผมมีบัตรครับ นี่คือบัตรพนักงานของผม เผอิญว่าระบบออนไลน์มันเสียครับผมก็เลยต้องมาด้วยตัวเอง
ฉันไม่เชื่อ และฉันก็ไม่จ่าย ถ้านายอยากได้นะก็ไปฟ้องเอาสิ ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ เพราะว่านายเป็นพวกสิบแปดมงกุฎไงล่ะ
คำก็สิบแปดมงกุฎสองคำก็สิบแปดมงกุฎ โอเคถ้าคุณไม่จ่ายแล้วก็อีกสองวันบ้านคุณโดนตัดไฟแน่ๆ
ฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะ บ้านฉันโดนตัดไฟเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
เอ้าเหมยบอกเขาทำไมอ่ะ นี่ไปไหนไปจัดการเอง
อ้าว มีอะไรกันเลยอีโน่
ก็ไอ้ตาคนนี้สิพ่อ อ้างว่ามาจากการไฟฟ้าจะมาเก็บค่าไฟ
โอ้ สวัสดีครับคุณครับ
ถึงแรกมึงก็นำกูไปหนึ่งศูนย์ แต่มึงไม่ว่ามึงหรอกระดับมันได้ มึงเป็นพนักงานไฟฟ้าจริงหรือเปล่า เออในเมื่อจริงก็ดีแล้ว จะได้เสียตรงนี้เลย
เฮ้ยพ่อทำไมเชื่อเขาง่ายงั้นเล่า
เอานะ หนูมีหน้าที่อะไรหนูก็ไปทำไปหนูอยากจะเรียนหนูก็ไปทางนี้เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
พ่ออะ
อะไรของมันนักหน้า
สวัสดีนะครับ
เออ ของคนที่ทำตัวแปลกๆเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อือหือ เอาเปล่าครับเคี้ยวปากฝรั่งครับ เออ เฮียครับทำไมเฮียเชื่อผมง่ายเหลือเกินครับนี่เชื่อไหมครับผมไปบ้านอื่นนะครับไล่ผมอย่างกับหมูกับหมาครับ
ลามาละหันหน้าไปทางอื่น อันนี้จริงกูก็ไม่ได้อยากเชื่ออะไรมากมายเพียงแต่กูขี้เกียจไปปากซอย เออเป็นเสียปากซอยมันไกล
อ๋อ ครับเออเฮียครับ
อะไรอีกอะ
นั่นลูกสาวเฮียนะครับ
เอา มึงคิดว่าเมียกูเหรอ
ผมนึกอยู่แล้ว ว่าเฮียคงไม่มีเมียหน้าสวยๆอย่างนี้หรอกครับ
เมียกูน่ะสวยน้ำไปทางแม่
โอ้ถ้าหน้าเหมือนเฮียล่ะ
ก็เฮียตากแห้งเลย
ว้ายเฮียจริง
เออเฮียจริงเวลาพูดเฮียพูดมากเลยมึงไม่ต้องมองหน้ากูก็ได้
ๆครับผม
มองไปทางอื่น
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
มึงไปไหนอะ
เอ้าผมจะไปที่อื่นต่อครับ
พูดถึงเรื่องผู้หญิงนะ
อะไรล่ะครับ
มีเรื่องเล่าอ่ะมีหญิงชรา วัยเจ็ดซี่เดินสั้นงานงกมาเลย ไปที่ร้าน sex shop
เขาขายอะไรครับ sex shop
อุปกรณ์การสร้างทารก
อ๋อครับ
แต่ว่ามันเป็นของเทียมก็เดินสั้นงันงกไปที่ร้าน sex shop
ครับผม
ไปถามเจ้าของร้าน
เออ
ว่าไอ้หนูที่ร้านเองอะร้าน sex shop ใช่ไหมทำไมเลยยายก็ตอบว่าไอ้ระบบสั้นๆด้วยมีไหม
อืม
ไอ้เจ้าหนุ่มก็บอกมี
ครับ
มีจริงอะ
ครับ
จริง
อือฮึ
เออถ้ามีจริงช่วยปิดเครื่องให้ยายทียายปิดไม่เป็นไง
ครับ
ยืมของร้านมาใช้
จบยังครับ
จบแล้วขับมั้งไหมอะ
งั้น ผมลาครับครับ
ซ่องดอกนำไปซ่องซูนเฮ้ยกูยังมีอีกหลายเรื่องไอ้ชิบหายแม่งไม่เคยสนใจกูเลยบอกลูกสาว